ไฟหน่อยจะได้สว่าง
งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวซอมบี้มา
วิ่ง
นี่ไง table นะครับ
น้ำขอพี่ครึ่งเปิดให้เซวิสีให้เราด้วยเอ้ยเพื่อนชัด
สำหรับใครที่จะมาดินเนอร์กับเรานี่มานั่งได้เลย painting หน่อย เพื่อให้แบบว่าไม่น่าเบื่อเป็นรูปหมาด้วย painting ฝั่งนี้บ้างอ่าห้องกินข้าวจะได้สดชื่นนะครับ
ตุ้ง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  สวัสดีอีกแล้ว
ก็มาตรงนี้ก่อน ชั้นสามจะเยอะไปไหนเนี่ยถ้าแต่งบ้านใช้เงินเยอะขนาดนี้นะ
เราจะมาเล่นซีวิสีกัน
โอ้คนได้น่าเสียดายจัง
ไม่หมดตัวกันพอดีแกรนนี่ก็มานะครับแกรนนี่เมื่อกี้อะไรเนี่ย
เริ่มแล้วนะ
ทุกคนเรา
ตัวแตกไปแล้วอ๋อแกนี่จะมาดูทีวีนะครับ
ลืมซื้อชุดนอน
บ้านตัวเองไม่มีดูหรือไงฮะมาดูบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
ใช่ค่ะลืมเขายังไม่อ่านเลย
วาง cabinet ต่อนะครับ ตรงนี้เรียบร้อย โอเค อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้วาง window วางก่อน window ฝั่งก็ไม่มีนะครับ
น่าทุกคนเราจะซื้อไปทั้งกองนี้เลย
วางให้ครบ อยากรู้ว่าห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ มาลุ้นกันนะครับว่าเป็นห้องอะไร มีโปสเตอร์แล้ว ห้องดนตรีหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ อ๋อ ห้องอ่านหนังสือโธ่นึกว่าห้องดนตรี ตรงนี้ได้ วางได้อีก คอมพิวเตอร์ gaming พี ซี โอห้อง cast เกมก็ได้ อ่านหนังสือก็ได้ โอ้โห มีสมาธิมาก
ยิงอะไรกัน
เอาแกดี้ยังไม่จบอีกเน่ดูทีวีอะไรไม่เปิดทีวีฮะอยากเล่น Xbox หรอ
จุกไปจิกจุกจิกจุกจิก
หรือว่าอยากเล่น พี เอส ห้า ไม่เอานะ อยากขโมยเกมฉันไปล่ะ ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ
จุก
ยังไม่มีรถอ่ะ สามหมื่นห้า แพงมาก วางไว้ก่อน เดินมา
อ่ะ
กินข้าวก่อน
ยิงได้สะดวก
เบอร์เกอร์ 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 เบอร์เกอร์
เขาบิดเรกจูเขาบีด้วยจู
เฮ้ยวางนี้มีป้ายป้ายด้วยตรงนี้
จู
บอลลูน อะไรอะเป็นป้าย
เขาบีเรกจูจู
ไม่บอลลูนได้แล้ว
เขาบีเลยจูจู
อ๋อ
เขาบีเลยจูจู
อันนี้ก็เป็นป้ายที่แกนนี่ถือ
ยืนนิ่งอะไรอย่างนั้นอ่ะ
แกนนี่คืออะไรอ่ะ
ตายแล้วนะ
มาถึง
อู้อู้ ตกใจหมดเลย โอ้
เก่งอ่ะเก่ง
ไปก่อนแล้วโอ้ยรอให้ตายหรือไง
ครูมาดีแล้วครูมาดีหันหน้ามาหน่อยมีอะไรจะให้อ่ะเนี่ยจริงๆหันหน้ามาสิเนี่ย
อู้ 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 อู้นะครับขอคลิปอีก ได้แค่เวลาเนี่ย
เบคอนไปกินก่อน
จะได้เพื่อน
จะแกล้งเพื่อนนะครับแกล้งเพื่อนบ้านได้ดู
เดี๋ยว ปัญญาไวของจริง
ดูหน้าเรา
ถึงแนวน้อง
กดไลค์ให้
ที่ไม่นะ
กดไลค์ให้ผมด้วย
โป่งแล้ว
เออไม่ใช่
นี่ทุกคนเรามีหลังบ้านเรียบร้อยแล้วเราจะทำ
ทุกคนผมไม่ได้หลอกกดไลค์นะทุกคนอยากกดไลค์ให้ผมเลยเด็ดขาดแล้วเพื่อนอยากกดไลค์ให้คนนี้เลยเด็ดขาดเออ
สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ของเราจมเป็นไงอ้าวทำไมไม่ว่าย
บอกเพื่อนแบบ
มันตื้นไปทุกคนอีกอันนึงอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแคมป์ไฟนะอ่ะลองดูโหแบบหลังๆนี่แพงมากๆทุกคนนี่ได้แคมป์ไฟนะครับ
มาอยู่ มาอยู่ ปักปักปัก
เอาไว้เล่าเรื่องผีกันนี่สวัสดีครับเจอกันต่อ
ตัวอย่าง
บ้านคุณยายมาผีแกดีมา ไปดีเร็ว มาดูบ้านแกนี่ดีกว่า โอ้โห ต้นซากุระนะครับตรงนี้ นี่ อาศัยบ้านคนอื่นอยู่ดีกว่า แกดีไม่ได้ดังนะครับ แกนี่พาทัวร์หน่อยมีอะไรบ้างเนี่ย โรงจอดรถนะครับ โอ้ เครื่องซักผ้า มีหมดเลย เหมือนเราเลยตรงนี้ อันนี้ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ
เขามีเลือดจู
ห้องนอนแกรนนี่ โอ้ห้องห้องใหญ่เลยอีกห้องนึง
รู้สึกเหมือนใครยิงเรา เฮ้ยนี่ไง
น้ำเนี่ย พวกเราโอ้
ล้มหนึ่ง
เสื้อผ้าแกรนนี่เยอะมากๆข้างหลังก็โอ้เหมือนเราเลยแต่ว่าเยอะกว่าเรามีที่นั่งเล่นด้วยตรงนี้
อู้มันน่าจะโหดน่าดูเลยนะเนี่ย ขนาดเพื่อนยังไปตายเลย
ก็เอาไว้คุยกันโอ้โห
หัวแตก
เป็นยังไงกันบ้างครับกับด่าน Neon Tycoon นะ
เป็นไง
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กันนะ
อืม
แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วย
ไม่ธรรมดา
เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ
เป็นยังไง
บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่นู
อะไรกันเนี่ย
นั่นคือพี่ผม
โอ้ โหบ้านคุณยายสุดหรูมากๆ
สวัสดีท่านผู้ชมไม่ใช่
ดูหรูกว่าเราอีก
คนนี้ก็ขวานจริงๆเลย
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเริ่มไปกิน
โคปี ตุงตุงตุง หางชูทุงทุงยี่ทุงทุงทุง
เอ๊ะสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอร์ปิโดแกรนนี่กับกูบอดี้กันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เนี่ยเราเล่นในโดนัทนะครับเป็นไทคูนนั่นเอง
มีทุงวงทุงทุง ยากจังเลยกว่าจะเข้าได้
ซึ่งเป็นการจำลองสร้างร้าน
อืมดกเลย
เรามาถึงหน้าหลักแล้วนะคะ
อาหารโดนัทนั่นเองดูซิว่าเราจะสร้างได้ไหมว่าแต่ตรงนั้นมันเป็น
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ต่อไปเราจะ
อาหารหรือเปล่า
ติ้วติ้วติ้ว
เป็นอาหารขนมมาแหละปะพวกเราเลือกพื้นที่กันก่อนดีกว่าตอนนี้เฮ้ยแต่ว่าดูเหมือนว่าข้างบนก็
ติ้วติ้ว ตักติ้ว
หนูมั่นใจนะคะว่า
จะมีให้ซื้อของเต็มไปหมดเลย น่าจะเสีย Robux นะ อ๋อนี่นี่ใส่
หรือว่า
เออ
เราไป
เอ้าแกนี่เข้าไปจองที่แล้วเหรอแล้วเราอ่ะอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาไปไหนน่ะ น้ำเพราะอะไร
ตรงนี้ได้ปะปึ๊บอ่าได้ด้วย
อ๋อเขาชุบได้
นี่นะครับ เราต้องเลือกทางกันก่อน
เฮ้ยนี่ไง
ไปดอกตรงนี้ นี่คืออะไร
ฉันรีบเข้ามา
โอ้เกสรนะครับอันนี้เป็นรับเงินนะ
อะไรกันนักกันนะ
เหมือนทั่วไปเลยปึ๊บรับเงิน ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว มีอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ หกร้อย เหรียญแล้ว อ่าเก็บนะครับ มาเก็บเงินตรงนี้
Yes เล
ส่วนวิธีการทำงานก็คือเราสร้างที่ผลิตโดนัทตรงนี้เหรออ๋อโอเค
ย โอ้โห เรานี่มันเจ็บจริงๆเลย
มาถึง
ตรงนี้เท่าไหร่
อืม
เป็นนี่ถึงจะมา
ร้อยห้าสิบนี่อ่าโอ้ มีสีชมพูขึ้นมาอันนี้
เรียนเด็ก
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
หนูเล่นตัวเก่งเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ มีเสียงอะไรใครกดอะไรอ่ะตึ๊ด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 อ่ะ
ต่อไปจะมาเล่นตัวที่
นี่อะไรอ่ะเงินเหรอ
ที่นี้เรา
ในน้ำของขี้ผึ้งโปรดให้ข้อมูลเราด้วย
ไหนลองดูซิปึ๊บ อ๋อ เก็บตรงนี้ก็ได้เงินเหมือนกันพวกเรา
เฮ้ย
โอ้ยเบอร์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 เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
นั่นนี่
หยุดสิ หยุด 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 เอ้า
หนูไม่มีนะ
ได้ร้อยนะครับ โอเคปึ๊บ เก็บเงินตรงนี้
กองเต็
โอ้ยหมดมาอีกแล้วต่อ
ม
ต่อ เอาต่อ มีอยู่ สี่พัน แล้วนะครับทุกคนโอ้โหรวยมากร้านนี้
ปอมริป
ขีนาดไม่มีใครมากินนะเนี่ย
ไปเลย
ไปกันต่อนะครับ สร้างก่อน
ไป
ปึ๊บ ผลิตนี่สีเขียวนะครับ
ไปเร็ว
โดนัทสีเขียว
อู้
น่าจะเป็นมัทฉะนะครับ
เกิดมาก็อยู่ข้างบนเลย
หนึ่งร้อยห้าสิบ สร้างไปนะครับ น่าจะเพิ่ม
น้อยหน่ามาจากไหน
ตอนนี้อยู่ สามพันแปดร้อย ลากเป็นฐานขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่โดนัทสีฟ้า
อู้หู
อันนี้เต็มโดนัทสามพันห้า
จิ้วจิ้วจิ้วจิ้ ว
มีอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อ้าว หนึ่ง สองพันแล้ว
เร็ว
อันนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
เร็ว
มาก่อน เป็นไง โอ้
มาล้อมเรา
สวย น่าจะเป็นทางเดินนะ เนี่ย ทางเดินสีชมพูฟุ้งฟริ้งพวกเรา
ลุงคะหนูขอเค้กหนึ่ง
ส่วนฝั่งนี้นี่ สี่พัน โอ้โห แพงมาก ตรงเนี้ย สามพันห้าร้อย ต้องรอเงินผลิตก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวส่งโดนัทก่อนระหว่างนี้ก็อาจจะเป็น
จิ้ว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  ดูปืน
ก่อนแป๊บนึง
ดูปืนนี่กัน
ทำยังไงโดนัท
ถ้ามันโหดรุนแรงแค่ไหน
อ๋อเสีย Robux นะครับตรงนี้
ถึงกับความให้คนล้มเลย
แล้วก็เราก็มีดาบด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าไปจัดการอะไรเดี๋ยวลองวิ่งก่อน
เปิดก่อนได้เปรียบ ไอ้น้อง
นี่ของใครเนี่ย อ้ากูบอดี
โอ้โหว้า
กูไป
มันไม่ใช่แค่น้องแล้วเออชุบ
อ๋อ
เร็วเร็วสิเร็วสิเร็วสิ
อ๋อข้างนอกมันทำเงินได้พวกเรา
เออ
คุณยายมาคุณยาย
เออ เออ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณยายกระโดดขอดูชุดหน่อยไหน
มาจากไหนอ่ะโอ้โห
แล้วคุณยายวัยรุ่นน่ะคุณยายขยายเหรอคุณยาย
ยิงซะเยอะหลังหลัง
โอ้โห นี่ยังชุดเก่าอยู่เลยอ่ะทำยังไงอ่ะนี่หรอ
ยิง ยิง
อ๋อนี่ไงมันมีให้ใส่นะครับอวตารไม่ใส่ได้ปะ
ยิง ยิงมั่วเลย ยิงมัน
นี่มันอะไรเนี่ยคุณยาย
แล้วทำอะไรของมันนะ
นี่
ชนะ
นั่ง
เย้
ดู
ยิงมันตายแล้ว
นี่หัว
เป็นอะไรของเขาน่ะ
นี่อะไรหน้าหมาไหนขอหน้าหมาอ๋อต้องถอดอันเก่าก่อนนี่เป็นหน้าหมานะครับตัวปีกหมูตัวนี้ปีกใส่ได้นี่นี่อะไรอ่ะปลาหมึกไม่ใส่ดีกว่าพวกเราแล้วชุดอ่ะเชิ้ตแล้วก็เลือกได้อ๋อ
ตึงตึงตึง เกิดผิด เกิดผิด
นี่ไง
เมื่อกี้ขิงบอกเขียน
โอ้อย่างเท่แต่เราเป็นร้านโดนัทดีกว่า
ตุ้งตุ้ง
เป็นตัวนี้เหรอ
เป็น
ตุ้ง
เจ้าก็ดาว
original กางเกงก็มีให้เลือกนะครับหน้าตาก็มีเราต้องยิ้มแย้มป่ะ
ก็เราก็หาทิวได้นะ
ยิ้มกัดฟันด้วย
เจ้าดาว
โหอันนี้ดีหน้าตาเราต้องยิ้มแย้มนะครับต้อนรับลูกค้าอย่างนี้ได้ไหมอันนี้ดูหัวเราะเกินไปเกินเหตุอ่ะอันนี้ละกันโอเคดูสดใสดี
แต่ผมเนี่ยแพ้ฝุ่น ฮัปปี้กับโซเจอร์โซเจอร์กับฮัปปี้คนละเรื่อง
งา จะ กระโดดไปไหนหรอ
เคยดูเคยใครเคยดูช่องโอเว่นคิงดอมมั้ง
มาสร้างต่อแล้วครับ มา
เป็นช่องโปรดของผมเลย
สีแดงสีชมพูเอานี่อะไรอ่ะนั่นกล่องเก็บโดนัท
แต่ผมอะไม่อยากให้เขาอะแกล้ง
อ่ะงั้นอันนี้ แค่หนึ่ง
คุณ
โอ้โหตอนนี้ขยายแล้วอยากรู้ว่าร้านจะใหญ่แค่ไหนอ่ะไม่ได้อันนี้มันคูณมีอยู่หนึ่งแสนนะครับพวกเราตอนนี้เก็บกล่องอันนี้ด้วย
อะไรนะ ที่เขาชอบแกล้งอะ คือบิลลี่จือคือบิลลี่จือ
เก็บเรื่อยๆ
สองลุมหนึ่งก็คือรอมาแล้วนะพี
ใส่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่โอ้ห้าร้อยไม่เป็นไรแล้วก็นะ
่ จู้ อ้าไม่ได้ดูหลัง
พันหนึ่งไปต่อแล้วครับผลิตโดนัทของเราให้ใหญ่โต
คือ จือจือคือบีเลยจือจือคือบีเลยยิงอะไรของก็ได้
นี่ผนังฝั่งนี้ไม่ใส่เลย
ยิงอะไร
หมื่นห้า
ยิงอะไรนะโอ้โหไฮโตะ
ครับ สงสัยเราต้องเก็บตรงนี้ให้หมดเก็บเงิน
ไฮโตะมาคือตั้ง
หรือ
ตั้งไอวอลไม่ทัน
โอ้
อ้า
หนึ่งพันยังดีอันนี้อะไรโอ้โหสิบสร้างต่อแล้วครับ
แล้วคนนี้ยืนทำอะไรของมันเนี่ย
ต่อเนี่ยมันไม่มีให้เหยียบแล้ว
โอ้ดูแรงก่อน
ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง
แรงโหจะตายไป
เดี๋ยวไม่ใช่หลังคาเลยอ่ะเปิดตรงนี้ก่อนปุ๊บนี่ประตูเลเซอร์
แต่ยิงได้มั่วมาก เล่นไม่เป็นเหรอแล้วให้น้องเล่น
แกนี่ผ่านมาได้ยังแกนี่ผ่านมาตรงนี้สิเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดให้เนี่ยเห็นปะ
อีพีสามมาแล้วค่ะ
นั่นเลย
แกผ่านได้
ตั้งแต่ อี พี สองเนี่ย
เออเป็นอะไรน่ะ
มันต้องควรตกคลิปนะ
เป็นอะไรของเขาน่ะ
ใช้แอปแล้วมันถึงยังสามารถจะเข้าได้
ฮะ มันกลัว
แกนี่ครับ
เป็นอะไร
ก่อนอันนี้ไม่เคย
ฉันต้องไป
อ๋อหาที่พันยา
ต่ออ่ะอันนี้ Robux สามร้อยโอเคพันห้าอันนี้หน้าต่างห้าพัน
อีพีสอง
ให้ดูหลังบ้างนะ
นี่มีหน้าต่างแล้ว โอ้โหแกนี่ใส่สูทอะไรเนี่ยใครเข้ามาฉันอยู่ในนี้ไปเลยโอ้ล็อกแล้ว
ดูดูดู
ไม่ได้แล้วล่ะสิ
ดู
ลืมไป มีดาบอยู่นี่ดาบขั้นเทพโอ้โหเป็นไงสร้างร้านโดนัทแล้วยังมีดาบเทพอีกเก็บเงินก่อนปึ้งมีสามแสนแล้ว
ทำได้นะ อื มกด
นี้ซื้อนี่อาวุธอะไรเอ่ยอาวุธโดนัทเหรอไหนลองดิอ๋อเป็นโดนัทดาวกระจายที่เอาไว้ปานะครับปาโดนัทอันเนี้ยธนูลองก่อนจะเป็นหน้าไม้ระเบิดโอ้โหอย่างเท่ไหนลองดิแกนดี้
ในที่สุด แล้วก็ชนะ น้ำขิงดูนี่ดูนี่ ยังไงนะโต้ ใครกันว่าใครที่หนึ่งขาไปเลยเป็นตัว
แกนดี้ก็มีนะครับ โอ้ยระเบิด ยะ
ปักเอิญขอตัวลาไปก่อน
กระโดดครับกระโดดปุ๊บปุ๊บ